สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมไกด์จ๊อบจาก Zonesanook Channel นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่งานปากน้ำหรืองานพระสมุทรเจดีย์นะครับผมอยู่ฝั่งศาลากลาง ฝั่งศาลาเมืองสมุทรปราการนะครับและในวันนี้นะครับงานนี้นะครับก็มีงานนะครับแล้วก็มีสวนสนุกจาก TT Group มาด้วยนะครับ งั้นก่อนเราจะไปเล่นเครื่องเล่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเดินชมโดยรอบกันก่อนเวลานี้กำลังคึกคักเลยครับตอน สองทุ่ม 40 นาทีคึกคักกันเลยนะครับไปกันเลยครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นรถไต่ถังนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะครับก็หลายคนอาจจะคุ้นเคยอย่างดีนะครับ และนี่นะครับก็เป็น เครื่องเล่นไวกิ้งนะครับ ของ TT Group นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังของวุฒิชัยโชว์นะครับ
ไปกันต่อให้ไปกันต่อ
นะครับก็เป็นเครื่องเล่นไวกิ้งนะครับ บรรยากาศณตอนนี้นะครับกำลังคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเล่น Music Express นะครับเครื่องเล่นยอดฮิตของงานนี้นะครับ Music Express นะครับเครื่องเล่นยอดฮิตของงานนี้กันเลยนะครับ
ไม่ไหว
คนออกันเยอะเลยนะครับ
ยังไงสีดำยังไงสีดำ
โอเคครับเดินชมกันรอบๆกันก่อนนะครับ ก็มีม้าหมุนสำหรับเด็กนะครับแล้วก็มีบ้านผีสิงนะครับเดี๋ยววันนี้ต้องโดนซะหน่อยแล้วผมอ่ะที่ไหนมีผีเราต้องเจอกันนะครับเราต้องจัดนะครับ นี่นะครับบ้านผีสิงนะครับ แล้วก็มีแทมโบลีนนะครับก็เป็นหนึ่งในเครื่องเล่นของ TT Group นะครับ แล้วก็มีจักรยานไฟฟ้านะครับ
ว่องไวว่องไวใกล้เย็นแล้วว่องไวแล้ว ตรงไหนว่างนั่งได้เลยนะคะตรงไหนว่างนั่ง
บอลลูนในน้ำนะครับโอ้โห แล้วก็มี รถไฟเด็กนะครับ
ขยับไปเพื่อนนั่งได้ค่ะด้านใน
นะครับรถไฟเด็กนะครับแล้วก็จะมีเรือบัมนะครับอยู่ตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าคนมันเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ นะครับเครื่องเล่น Avenger กับเครื่องเล่นทากาด้านะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับหนูเหาะนะครับหรือหนูล้มกดที่เรารู้จักนะครับ
โอเคพร้อมยัง
แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีม้าหมุนอีกตัวถ้างานนี้ฝั่งนี้ม้าหมุนมี2ตัวเลยนะครับอาจจะมีอีกป่ะแต่ผมอาจจะรู้จะเดินถึงมันนะว่า คนมันเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับบ้านลมนะครับแบบสำหรับเด็กนะครับสวรรค์ของเด็ก อันนี้ก็เป็นการชมบรรยากาศโดยรอบก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเครื่องเล่นนะครับ แล้วอันนี้นะครับจะเป็นเครื่องเล่นรถไฟผีนะครับก็คือเราจะต้องนั่งรถไฟนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปโดนหลอกกันข้างในนะครับ อันนี้นะเครื่องเล่นของในเจ้าเดี่ยวรถไฟผีนะครับก็คือเครื่องเล่นสวิงอาราวนะครับ เอาละครับคราวนี้เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับจะมาดูนะว่าจะแกว่งกันได้ขนาดไหนนะครับ
ผีตานี ผีกองกอย ผีหัวขาด
ครับแล้วครับดูเสร็จแล้วเราจะไปดู Avenger นะครับหลายคนอาจจะรู้จักเครื่องเล่นนี้ในนาม Crazy Web นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มันมากนะครับ
โอเคค่ะแล้วนี้หมดรอบขอบคุณอย่างมากมาย
นะครับรับรองมันนะตัวนี้บอกเลยมีโอกาสลองได้ลองนะครับการล็อกแน่นหนาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนั้นก็จะมีอีกตัวนะครับเป็นเครื่องเล่นทากาด้านะครับ
โอเคแดงต่อแถวต่อไป รอบนี้หมด ซื้อบัตรเราได้เลยนะคะเล่าใหม่นะคะ ไม่ได้จะเริ่มสนุกค่ะเวนเจอร์นะคะซื้อบัตรไปก่อน
นะครับก็สำหรับการเดินทัวร์รอบๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะไปเล่นอะไรกันก่อนนะครับงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยครับไปเล่นกัน